สบายดีพี่น้องนี่ก็จะพาคิงไปตลาดเด้อพี่น้องเด้อ พาเพิ่นไปซื้อของใส่ของซอยส่วนตัวเพิ่นให้เพิ่นขับรถ แม่มอนสอนน้ำก้น ไปออกไป ตู้นึงก็ต้องล็อก เกาะเมียนได้พี่น้องเอ้ย เกาะเมียนบ่ได้จะงับไว้ซื่อๆนะ เดี๋ยวก็ คนเข้ามาบ่รู้จักมีไผอยู่เฮือน
รถน่ะมันบดบดแล้วมันก็สุดตัว
ไปพี่น้อง เออดินหลุดแปะไปทางหลังในคุ้งปับปับ เดี๋ยวแวะสู่ อยู่ร้านลุงทรายนะ มาหอดตลาดเด้อพี่น้อง มาเบิ่งว่านางขิงเพิ่นสิเอาอีหยัง ของใส่ส่วนตัวเพิ่น หาเอาสิเอาหยัง มาแบบนั้นบ่ เออเอาแบบนั้นก็ได้ คิดเลยแต่มัก แบบเขาเอานี่เด้นี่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 เคซัดนี่ เออเออตัวนี้แหละเอาตัวใหญ่นี่โลด อืม เอาตัวใหญ่นี่แหละ เอาสีใดสีเขียวบ่ เออเอาสีเขียว อืม เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาสบู่เบนเน็ตเลยนี่ อืมสบู่เบนเน็ต เอายังอีก พาเพิ่นมาซื้อของใส่ส่วนตัวเพิ่นอะไรเพิ่นอยากได้อะไรของเพิ่นหมด ให้เพิ่นเลือกเอา รักสวยรักงามเห็นได้พี่น้องเอ้ยหลานเพิ่นอยากงาม หลานเพิ่นได้หลานแนวนี้อยากงามอยากสวยสิได้ได <laughs> ตามใจเธอว่าซั่นซะ อืม มักก็ได้ก็เอาในนั้น เออเบิ่งเบิ่ง เอาสบู่กานนกแก้วก่อนเด้อมา แบบนี้แล้วหอม อ่ะคิงเอาสบู่กานนกแก้วหน่อยนี่ สีเขียวนะ เบิ่นตะเก่ามันหอม
คันสิเขียนแพงไป
อืม อืม ตลาดก็สวยสำเนียกะ ปิดห้านหลายห้านเลยได้พี่น้อง อืม
ถามมาดูได้คันดอกกระแดดดอกกุหลาบ
หาเอา
กำลังอย่างมาเจอมันรับกันเลยคำ
แตงโมบ่
น้องใส่ใส่สีคอน
ฮะ เอาไหน
บนคน พรไว้
ฮะ
พร สุราไว้อีหยังนี่แหละ
ซากุระไว้ฮะ
อืม
เขาเย่สิสีบัวบ่
มันบ่มีแต่
มีบ่
อืมบ่มีมีแต่อัน อยู่ธนาคาร
มันเป็นแบบใดค่ะ
บ่มีก็เบิ่งห่านไหม เออเอาไหลรวมเบิ่ง
มันกะเย่ซากุระไว้บ่จะว่า
อืม
มันสีบัวนี่บ่ตัวมันไงน่ะลงมานี่บ่ข้างหน้านี่บ่กะเย่บ่
อันนี้มันเป็นกะหรี่เย่เป็นครีมพรอันนี้แต่ว่ามันเป็น
เออมันบ่มีเลยนี่น่ะ อันนี้พรอันนี้ นี่แหละพรตัวแปดพันกัน
พรใบ
ก็เป็นพรนมยับขึ้นมาเออบนมือ
พรแบบใดพรใบ
ตัวนี้พรตัวนี้ สองอันสิบห้าพัน
เธอเคยใส่อันนี้บ่
อืมใช่แต่
อ่ะสองอันสิบห้าพันอ่ะเอา อ่ะ
แหน่น้ำหอมเขา
เนี่ย
น้ำหอมได้ใครดม
นี่นะเอาแบบนี้นะมันหอมนี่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  แบบนี้เป็นหลอดนะนี่นี่หอมอืมอย่าไปเอาเนี่ยนั่นนะ
แม่นบ่ มันหลอดน้อย
ซีดใส่ผ้ามันได้ดม
มันสิเลาะสิ
มันมันลูกกิ้งอะไรบ่เอา
อันนี้ กี้ กลิ่นแบบว่าหอม
เบิ่งค่ะ
เนาะบ่มี
เบิ่ง
กูเห็นมีกลิ่นมีเกิน
หอมอยู่ นี่นะหอมอ่อน หอมอ่อน
ใครดม
อืม หอมได้นี่ หอมอ่อนมันกินบ่แข็ง เบิ่งด้วยผ้าสีม่วง เบิ่งผ้าสีม่วงเบิ่ง
นี่บ่
ดึงขึ้นโลดเออ เป็นอะไรเบิ่ง
อันนี้บ่ ดอกมะลิ
เออ อืมเอาเอาเออตัวนี้แหละอืม
อ่ะดอกมะลิ
กลิ่นมะลิเออหอมอืม เอาตัวนั้นแหละ เอาไหลรวมเบิ่งเท่าเด้อ
แสนห้าสิบแปด
แสนห้าสิบแปดหมดแล้วบ่
ลองผืนแตงโมดูสิ
ฮะ
แตงโมทองดำเหรอบ่ แม่นบ่
แม่นบ่
เออแตงโมแหละที่ลงพื้นแหละตัวนี้
ลงเลยเด้
แล้วแหละตัวซองดำนี่บ่ที่นับมาถึงบ่
ลองเพิ่นแตงโม
เออเออ
บ่ทันมีไผใด
ยัง
อันนี้แล้วลองเพิ่นฮะ
บ่และก็ถามอยู่ว่า เอามาซองเดียว
คิดว่าเจ้ากระคายใช่ดอก
เออ เออเอา
เขาเห็นส้มใหม่ออกมายังไม่ใช่ได้
เท่าไรบาทนี่
อืมกับราคามันก็ถือกว่า
เท่าไรล่ะ
แสนแปดสิบแปด
แสนแปดสิบแปด
แม่
อืม แสนแปดสิบแปดพันพี่น้องอืม เครื่องแต่งนางคีงนี่จะเบิ่งก่อนนี่ ร้านรักสวยรักงามอืม พามาซื้อ
ได้ขึ้นไหม
อืม
ดอกกระตาง
เอาหาเบิ่งเด้อยังอยากได้อันแนวขีดขอบตาอีกได้พี่น้องเอ้ย เออ
ข้างหลังดำ
เออแบบนั้น จักพันอ่ะนะ
เจ็ดพัน
เออข่อยแต้ม อืม เอาเลย เจ็ดพัน อะ เจ็ดพันกีบอืม ไปยังอีกคิดคักๆกันนะเมื่อเฮือนผัดโอ้ยังอันนั้นยังอันนี้ ลืมเพราะว่า อืม หมดบ่ ได้ได
เบิ่งกัน
ซื้อแป้งอัน รองพื้น จระเข้ หวานจระเข้ เออมันมีสองสั้นได้เอออันนี้อันนี้ เออเอาเอาเอา เอาแป้งให้เพิ่นเด้อพี่น้องเอาแป้ง โอ้ย
เออแม่น้ำมันออยล์
ยังอีกเอา เอาเอาน้ำมันออย
เอาละสี่สิบก็ได้
เจ้าพันน่ะนะ
เอาสี่สิบนั่นก็ได้
ไปได้สามสิบห้า
สีนี่แม่สี
เออสีนี่แหละเออ เขาเคยใส่สามสิบห้าพัน
แม่นสีนี่ค่ะ
อืมเออ โอ้
อื่นเนี่ย
จักน้ำเพิ่นเบิ่งก่อนหมดแต่บ่ ฮะ <laughs> เออ ไปโลตลาดน้ำกันพี่น้อง อืม
ไปแล้วก็ตัดต่อที่ข้าว
เออ เอาเลยกินกับไปเลย
ได้ปิ้ง
กินหมู <laughs> เอาเลยเลยแล้วเรียบร้อยแล้วนี่ พาร้านมาซื้อเครื่องแต่งเพิ่น อืม ฮะ เม็ดเลยปะ
มันเขาเรียกอะไร
ซื้อกระเทียม แล้วกระเทียมเนี่ยล่ะสิบพัน ซื้อกระเทียมสิบพัน พริกแดงก็ยังอยู่เนาะพริกแดงยังเนาะเพื่อนเฮา บ่พอซื้อดอกพริกแดงยัง มะนาวก็ยัง หยุดก่อน
สี่ห้าหกขอบคุณ
ไปถ่ายคลิปเลย
อืมเอานะแม่หมกนะเทียมนะเอาล่ะ
อันยังอีบ่แม่ พักได้บ่เอาบ่ ลูกละสิบ
เพิ่งว่าแล้วเพิ่งเอาแป้งนัวเนี่ยอันนะพี่ ตาถ้วยทองทงเท่าไหร่นะ เออ
เอาละถุง
ทงหนึงเอาเม็ดแลบได้บ่เอาได้เม็ดเคอะบ่กินเม็ดเคอะได้
แม่แม่กิน
สาวพัน อ่ะ อืม หมดแล้วเท่านี้แหละ อืม ตลาดก็ซ้ำนี่ก็เพิ่นก็เลิกหมดแล้วได้พี่น้องเอ้ย ไปตลาดแรงต่อเขาไปขายตลาดแรงต่อ อืมตลาดเช้านี่หมดแล้วสวยเลย ใครอยากซื้อหยังก็ไปตลาดแรงพอแหล้วของกินของอยากสิขึ้นแล้วบ่น้องหลาคำแพง
สิขึ้นแล้ว มาสวยแท้
<laughs> เออมาสวย <laughs> ตลาดเช้าเซโน นางคิงเพิ่นว่า ให้แม่พาไปอั่น ห่านเพอแม่เฒ่าน้อยอีกได้นี่ <laughs>
อยากไปกินอันนะฮะ
อยากไปกิน อืม เอ้ยอยากไปกินก็ไปกินพาไป ไป ออกตลาดไป ปิดร้านหมดแล้วได้เนี่ยสำนีเนี่ยปิดร้านแล้วได้เนี่ย
นี่บอกแม่
ทราบบ่นี่ฮะ เออ
เอาเลยบอก
เออเอาตัวนี้แหละตัวซาวนี่แหละ เบิ่งมักถั่วดิซะ
ขนมเด้
จับถึงเลย
อ
เอาถั่วมาตำ เบิ่งเบิ่ง
โดย
โอ้ยจะไปแกะเขามัดเป็นโคนแน่นั่นน่ะนะ
บ่ได้แกะ
โดย
อืม
จับขึ้นมาให้เบิ่ง
อืม
ขาดน้อยแท้ตัวนี้
อุ้ยมักถั่วอันนี้มันโอ้ยแหวเลย บ่บ่เอาดอกเอาแต่แตงหั่นแหละอย่าซะ
นี่ได้ค่ะ
บ่บ่เอา
อ่ะบ่เอาบักแตงบ่
มันตำบ่นุ่มบ่นวลมันแข็งขะแยะเอาแต่แตงล่ะ
โดยมันให้ถุงให้
อืมอืม
ของเท่าไรนี่นะ
สามพัน กินยังทางนั้นกินเฟอบ่ทางนั้นบ่ <laughs> แซ่บบ่
ใจเด้อ
กินข้าวเที่ยงกินข้าวบ่ายเป็นข้าวเที่ยง เออข้าวบ่ายเป็นข้าวเที่ยงอืมให้ แม่นเลยอืม เมื่อแหละพี่น้องเอ้ยให้คิงไปเอารถ รถจอดอยู่พูน มาตลาดบ่ายแล้วก็บ่มีอีหยังตลาดรอบบ่าย นี่ก็บอนผากรถผากล่าง ตัวนี้คันหนึ่งสองพันกีบ ผากรถ หัวแพง โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้กับแม่มอนลาเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์ส่งแม่มอนพากินพาเที่ยวด้วยจ้า